สบายดีพี่น้อง
ลุงหลอกเฮา
สบายดีพี่น้องตอนทำเมตาด้วยตำข้าวปุ้นเนาะ
สวัสดีพี่น้องวันนี้แม่
บำรุงแม่เฒ่า
ไปบ่อนห่างหายไปตั้งนานบ่
ตามาบำรุงพี่น้องเอ้ย
ยังเข้ามาเข้ามา
เมตตาจนโจย
อาทิตย์หนึ่ง
เห็นหันบ่
เห็น
ยังมาพี่พี่พี่ตาให้เกียรติแสดงมันเฒ่านะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมื้อนี้มาบำรุงหัวขาดขาดหึงเลย
คอยในย่านได้เป็นตาก็คนอยากใส่พ่ออยากใส่ผ้าปิดปากคนละคนนะ
อืมแล้วเบิ่งมาแต่เมืองแต่หน้า
อืม บอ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 แม่พี่น้องแม่ตาไปเมืองนั้น
มัน
ใส่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาออกแต่ตอนกินเท่านั้นยามนอนเขาก็ให้ใส่
คอยในย่าน คอยในย่านโควิดคอยนะโควิดคอยบ่ย่านคอยย่านโควิดที่มันสิวิดเฮาบ่มีหยังกินหั้นนะ
อย่างกู
ลูกค้าสั่งแล้วเพราะว่า
ฝนตก
มันสิมา
ขึ้นมา
อ่ะมึงผู้ชายกับพาเนี่ยเลย
รอให้ซะแล้วซะอีกบ่
บำรุงเมตตาเลย
มึงโป๊ะสาวสั่ง
จะบอกกัน
มาพ่อเฒ่า
จะบอกลูกลูกเต้าแล้วมันนี่นะว่าจะมานอนสูงบัดเมื่อ
แก้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บอกเลย
อืมบ่ต้องคล้องกู
อิ่ม
กูสิมาบำรุงกูบอกเขาโลด
กินกินกิน
บำรุง
อืม
เข้าไป
ได้กินแต่หึงเลย
เดี๋ยวบสอนสอนสั่งหามาไป
อืม
ช่วงน้องเดือนเมื่อไหร่ฮะ
สุดยอดเลยเฮ้ยเจ๊
ไผตับ
มันตาบอก ตาปุย เออมันก็หุ่นมันก็เห็นแนวกินแซ่บอยู่เนาะ
อืม
อืม
มันแสบน้ำแป้งนัวกูนี่บ่จัก
สบายดีพี่น้อง
อืมอืม
หือ
ใครกว่าอีจอยนะอีจอยนะเฮ้ยเป็นนวดนะจนว่าบาดคอ
ใส่บ่ได้ร้ายนะ
อืม
กูบอกว่ากันใส่เป็นนวดเมย์อะไรจะใส่ลาย
แม่ตาตื่มได้ตื่มมะนาวก็
พอดี หืม
ปลาแดกน้อยหนึ่งขออยากมันเค็มตัวแรกก็เห็ดกินเค็ม
ไปแดก
บ่าวมีมามา
มาปะเฒ่า
เฮ้ย
สักคน
วันไปจกข้อออกหรอบ่
บ่ไปหากินอยู่ในสวน
อ้าว
ไปอยู่พุ่นนั้น ไปกินเขาหน่อยบ่ว่าคือบ้านนั้น
กินจักรอบนี่รอบที่สาม
ขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา
แกงหน่อไม้ก็ใส่น้ำตาล
เฝ้ากินแล้วเฝ้าเมื่อ
เออขึ้นทางไหนเฮ้ยขึ้น
เอาฝนสิ
ใส่
ทางไหนเฮ้ย
ตกอีหลี
น้ำตาลหวานหวาน
ขอสร้างแล้ว
สิได้ตักได้เติบอีสั่งเด้
อืม
บ่มือแรง
แนวอยู่นะ
ถามเลยใช่ไหม
ลงไปตักแล้วลงตัก
มาตามมาห้ามพี่ ไม่อยู่
มา แล้วกินนั้น
มาแย่อะไรนี่
ตื่นขึ้นมาก็มามีแต่แนวเก่า
ตักจะตำข้าวปุ้นอันเนี้ย
อยู่ชายอยู่สวรรค์นะ
เอ้า ทำ
ชุเจ้าบอกกินฮอดฮาบ่
แน่นท้องเด้
กินฮอดแล้ว
กินฮอดชัวแต่จ่อยบ่
โอ้เฮาเฮาโทรมาคอมเมนต์มาให้ไอ้หนอนเลยเลย
อ่าขึ้นนอก
โอ้
ทำมาฮอด
เมื่อนั่นกันเมื่อนั่นก็ส่งรูปอันอันกินที่เพชรไปให้อ้างเฮาโอ้
จะไปอยู่จะไปอยู่นะแม่ตา
อยากแล้วอ่ะ
กุ้งตัวใหญ่
สบายดีพี่น้อง
อืม
ต่อมากับเป็ด
อืม
เมื่อนั่นก็ไอ้มี
ต่อมากับปลานิล
ไอ้มีพัดหมี่สองโล
อืมต่อมากับพัดหมี่
อืม
บ่มีฮอดพวกกินอยู่ว่าอะไรแม่ต้ามาว่าสิเฮ็ดสู่กินไปเอาเขาก็ทั้งป่าเผาทั้งกระปุ้น
อืม
อืม เฮาเห็นนะเฮาเฮาเขาไปเบิ่งเพราะว่าป้า
เมนูเนี่ยบ่ได้อืด
ตัวว่าได้กันมีคนมากิน
ญาติแต่บ่มีผู้กิน
ว่ะ น่าเด้ว่ะ
เนาะ
ฝนคือสิมาไวแท้บ่
แนวกินน่ะเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
หือ แม่ตกไก่เป็นยังแม่
อืม
ใส่กระปุกโลด
อายา
เนาะบ่พอดอก
อืมห่างๆซะ
ห่างๆซะสิได้ตกอยู่ประมาณ
ประมาณสิบห้าตากะสมเฮานะ
เออ
เฮ้ยมันใหญ่มัน
ตกอยู่ประมาณเจ็ดตา
เทเองนะ
นั่นเคย
สายแดงมึงหวานเผือกเลยเด้อเฮ้ย
มันใหญ่มันเทเองได้
กะนะ
โอ้ยอย่าสูว่า
อืม
แม่เฮามาเบิ่งเมื่อวานนั่นตัวที่มันเป็นเม็ดๆนอนอยู่น่ะ
ไอ้สายแดงไงตัวมันใกล้มันหวานเผือก
มันน่าก็ขึ้นงอกแม่เว้ย
ไก่หยัง
เอ้าไก่บอลโลก
ใส่หมองโลก
อืม
เนี่ยหน้าเขาแก้มหัวกูสิอัน
เพื่อหรอบ่
หวานเผื่อหรอก
<laughs>
สาเหตุที่เพื่อพี่น้องคือ
เฮาไปเฮาไปยิกเบิ่งแล้วยังเป็นเม็ดเขาเขาเปลือกแม่
บางที่น่ะมันรกยากเฮาก็สิบ่รกบางที่ก็หญ้าหลายก็บ่รกนะก็
ถิ่มซื่อ
อืม
มองได้ง่ายเฮาก็สิรกเอาคือเพราะว่าตกเพื่อรกอยู่แล้ว
อืม
อืม
ที่แรกก็เป็น
ของไผมีเฮาก็สิไปเอา
บ่แม่นว่าตกไว้แล้วสิรกเบิดซุเส้นบ่แม่นเด้อ
ใกล้ไปได้เฮาก็ไปลากมา
อยู่บ้านคือกัน
บ่บ่แม่หน้าเจ้น่ะเราบ่ได้เราบ่ได้เฝ้าปีนี้บักหน้าบักจับเฝ้าให้เราโลด
อืม
ตะกร้าแล้วนะ
โม
เองไปซื้อมาแล้วมื้อน่ะเจ้เอ้ย ข่อยบ่ต้องเฝ้ากล้าว่าซั่นน้องอันอันสาวเพิ่นว่า แม่ของเต้นเลยเพราะว่าเฮาใส่น้ำจับเรียบร้อยนะ
ไผ่พี่ไอ้นะ
นี่น้ำว่ามีเพิ่นน่ะ
เอา
อืม
เขาก็ใส่ตะข่ายนี่เด้นี่นี่ตัวนางนี่อ้อมไก่เรียบร้อย
เขาบ่ได้
อืม
สบาย
เผาเว้ย
ก็ลงมาได้
สบายงัวก็บ่ต้องเฝ้า
อืม
อืม เด็กสบายใส่ตัวเองได้เนาะ
อืม ต่อไปเขาก็สิบ่เฮ็ดนา
เออ
อืม
อืม
เขาสิหิวตาย
เอาว่า
<laughs> บ่แม่นว่าเขาสบายนะ
เอาว่าเอาอันเอาอันนั้นนะเอาเสื้อเปียกนะ ไปไปเน่งแล้วก็เอาถุงยางไปผูกน้ำเลย
งัวบ้านนาโมงมันบ่ได้ย่านคืองัวซุมเจ้า มันบ่เคยพ้อ
ตะกี้พ่อเขาก็เฮ็ดแบบนั้นแหละผูกแต่ส้นพูนมา
เป็นจั่งใดบัดนี้
เสือกเพียกแล้วก็เอาเอา เอาไม้ตองเนี่ย
ยาง
อืม
เวลางัวควายมาแล้วก็ดึงมันก็ตีงัวมันก็แล่นหนีนะไก่คือกันเด้ไก่ลงมาแล้วก็ดึงเสือกมันก็ตีงเนาะ
มันตกใจพี่น้อง
มันตื่น
โอ้ย
อืมก็เฮ็ดแนวนั้นแล้วเพราะว่าบ่ต้องแล่นไปสนพุ่นสนพี่เด้
ขอเจ้าสูตรนี่แหละจ้ะ
อืม
อืม
เพราะว่าให้หน้ามันก็ตกยาวไปนะ
งัวซุมเฮามันบ่เคยบ่เคยถึกซอดมันก็สิบ่
จะเอาเสือกเพียกเน่งอืม
อืม
ย้านมันก็สิบูเข้าเซยอะไรบักตู้หั่นน่ะ
อ้าวเฮาก็เอาสูตรให้มันตื่นนี่ได้ดึงให้มันตื่น
หน้าบรรณาจารย์น่ะต่อหน้าเขาน่ะเราไปได้ยากเผาแล้ว
อืม
เราเอาอันเสื้อเปียกกันซื้อเอาเสื้อเปียกอันสารตรงน่ะ
อืม
อืม
มันเองใส่อ้อมบ่แล้วเราก็ผูกถุงยางใส่งัวน่ะมากันยางไปเซ่
อืม เออ
อืม
สูตรใหม่เนาะ
อืม
แม่ต้าก็เฮ็ดเด้อบัดนี้นะตกกะนะ
นั่นมันจะเห็นหัวตะกะ
อืม
เดี๋ยวเผา เอาหัวบ่แม่นหัวน้ำมันเก็บเด้หัวหัวแต่บ้านนั่นแหละ
บ่ ซุมื้อนี้ บ่อ้อมหัวน้ำยับก็สิ เขาอ้อมลวดไฟฟ้านะ
อืม
ใส่เส้นสองเส้นนะแบบง่วนบ่กล้าเข้าใกล้
อืม
มันดาบ
เพราะบ้านเขาพอปลูกมะพริกเด้
มื้อเช้านอนตลาดมันห้อยปังมีนะเจ๊
อืม
เขาเปิดบอก
ถูกๆไปเลย
ใช่ไรคัน
เห็นในมินเว้า
เออเลย
ประเทศมีมันว่าคนบักหลายมันว่า
อืม
อืมตลาดกำลัง
เดี๋ยวมีอะไรอยู่มากินเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ๊ย
ก็มีหั้นแหล้ว
ว้ายไม่ได้เด้
ลืม
ถ้าว่าตลาดบันดงเฮ็ดปวกลายก็ดอกกระเดี่ย
กูเลยกูตื่นมาแล้วกูลงไปหาเห็ดปวกมึงเห็นสิ
มาเนี่ยเฮ้ยตลาดบันดงนะเจ๊
เห็น
สองร้อยแปดสิบ
อืม ไประเบิดป่าอยู่
ไม่ได้ก็
ไม่สวยละ
ไปเห็ดปวกสาม
ตลาดบันดงอืม
กินแล้วไหม
หมู่
โลละสองร้อยแปดสิบตุ่ม
เอาให้กูกินนะ แกงเห็ดปวกมา
โอ้ กูกินมาพอแห้ง
เว้ย
หมูละสองดอกเลย
สิบกว่าดอกโมเมนต์ดิ
อืมสิบกว่าดอก
เห็ดดำหาดอก
หมู่ละสองดอกสามดอกเจ๊
ใครมาอีกเลย
ดินมันแหกดอกดอกใหญ่ๆปีนมาซ้ำ
ใครมา
ให้มาอีกแล้ว
ไปป่อนเห็ดใหญ่บ่
มือ อันนี้กินให้กินให้งัดเนาะกัน
ไปไปไปพอขี่
อะไร
อ้าว
อื
มามา
ม
ไม่ใช่
มาเด้อมาเด้อ
วาง
แล่น
ทำกินน้อยเฮ้ยกินน้อยเฮ็ด
มึงยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่
หนูหนูว่าตายสามศาสตร์แล้วบ่
ยังมีชีวิต
อืม คือว่ามึงอยากตายอยากตายอยู่ก็คือว่ามึงผูกคอตายเถอะเหรอ
อืมเอา
ไปข่าวน้ำเกลือแล้วเขาแก้ไปข่าวน้ำเกลือแล้วจะได้ใส่สโลปหอย
ดูสู้ขากับโปรตีนกับนี่
อีแม่ว่าโอ้ยจักปุ๊กได้มึงจัง
ถูกไหม
มาเด้อมาบำรุงเด้อ
สีพืชนี้แล้ววะจะได้ไปข่าวน้ำสโลม
มาแล้วแม่มาสดนี่
มาบำรุง
เฮ้อกินอิ่มแล้วกินตามปี
โอ้ย
บัดงามขึ้นเพราะว่าสิตายกูว่าเอ้าตายปลาผัวมึงเนาะว่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
เขาว่าสิฝากเงินมาหาอย่ามาสิตายป้าเงินเขาเลย
มาแล้วโพสต์ว่ามีลูกมีผัวก็มีคนมาหมักเขาว่าบ่โอ้ย
อ่า ให้มันคือตาบอดบ่
จักยังวะเขาเงินอยู่เนี่ย
แต่มันใจลูกบ่หานี่วะ
อาลีได้
อ่า อันนี้นะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซวร้าน
อาลีได้หัวไปอยู่มีคนมามาเขายังวะโอ้
กินไปน้ำหัวไปน้ำ
แซวแซวร้านสาว
ยตายวะ
บ้านไหนมาหมักนะ
ธรรมดาแล้วเนาะในผัวบ่อยู่เขาก็จอบลอย
มึงก็เอาถาพัวมึงตีใครกดใครกันสีถา
น้อยมี
นอนกูอยู่นอน
บ่
ผัวบ่อยู่แล้วเขาสิจอบลอยแหละนั่นน่ะ
สีถาใครกดถาจิ ซุ สีถาใครกดถาจิ
มันคือแม่น้ำแม่บักเทน
บ่ไหวดอกมากกับผัวเขา
หญ้าได้ยินภาษี
มันคือแม่น้ำเสี่ยวพี่
หญ้าได้ยินภาษีห่วงงัวห้อง
อืมเป็นปีแล้วเด้อ
คือบ่แนะนำผู้มัน
จะเด้อ
เอา
เฮิงนี่แมันบ่
อืม อืมเอาไปแนะนำแม่ลูกอ่อนโอ้ย
ยากกะลูก
ยากแต่ลูก
ว่าอะไรออกมาเล่นพี่ ตะกี้เขาว่าสิมาน้ำเฮาว่าบ่ต้องไปก็ยาวให้เฮาไปมันต้องแตกมาเก็บเงินน้ำปะก่อนนะ เก็บเงินค่ารถ
เสียไปเลย
ยังว่าแล้วกูก็ยังว่าสิถากินอันนี้จังว่าบ่ได้เมืองกูเมื่อกูบ่ได้กินน้ำเขาเลย
เห็นบ่ เฮ็ดเหรอ
แม่น
ทางยาก
อืม ง่าย
เฮ้ยมึงแง่พอเสี่ยวนะเฮ้ย
หากินมาแง่มึงเฮ้ยเดี๋ยวมันเอามาแง่มา
น่ะ
พอเสี่ยว
มันจะสวนกูด่าหัวมันกูสร้างได้วะ
เดี๋ยวก็เรา
พอเจ๊
ใครจะมาสวนกูนี่
พอเสี่ยว
นั่นแหละ
เขาไปเอา
พอเสี่ยว
เขาโทรมาว่า
อยู่บ้านได้เจ้าคือเขาคือบ่ชวนจะมัน หาขึ้นหมัก
ลุงไปเอามาแง้วซะ
กู
อยู่
ยังบ่ทันมา
สร้างได้วะ
หมักไฟหมักแนวเนาะ
โพดโพมันมาแง่ว
ขยะหมักไฟเบิดเลยยังหมักไฟ
ยัง
หมักแง่ก็เดี๋ยวมันเป็นก้อนหมักไฟแม่นบ่
เข้าไปบ้านนะผูนะบ่
ป้าถ้ามาบัดนี้ได้เตียงใหม่
อืม
สุกท้ายว่าอันซุ่มลุ่มดูจนเตียงหักนี่นะ
เก่งฮัก
อืม
บ่ได้ฮักได้แหล่ง
หืม
ห่มม่วงกูบ่ได้ฮัก
ใช่
อืม
ห่มม่วงเลย
ไปพุ่นมันนอน
เอาไปพูอีกเลย
อืม
อ๋อก็นอนเต็มอยู่ฮะ
คนมาหลาย
อ่า
ก้อนห่อนกับไปเต็มเยอะห่มม่วงมัน
เอาอันเอานี้น้ำแน่เนาะ
ไปต้าพาบำรุงเจ้านะ โอ้
กินอะไรกินอะไรแม่ตา
งานงานไม่ต่างอ่ะ
มื้อนี้ตาน่ะโกนอยู่ก็
น้ำหนักจะลงจากโล
โพดโพ
เพราะ
อดหลับอดนอน
เป็นอีหยังซะนั่นน่ะบ่คือลงซะ
ยันตกใจ
หน้าก็จนเขาผางเลย
อดหลับอดนอน
พี่น้องซ้ำนี่แหละไว้พอกินใหม่คลิปหน้า
ลาแล้ว
บ่เป็นอีหยังอันนั้นน่ะเราเป็นอีหยัง
ลาเลยพี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่
ไป
ได้เลยพี่น้อง
ต้าเด้อเด้อ
อย่า
จ้า
พี่น้องเด
ไปเผาอัน
ลืมกดติดตามช่อง้เมตาแล้วก็ช่องอัน
อ
ช่องน้องเดือน
น้อง
น้อง
ส่องน้องเดือนพี่
เดือน
เดือน
น้อง
ขอบคุณล่วงหน้านะจ้า
พี่น้อง
ขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณหลายๆค่ะมากดติดตามรับชมช่องน้องเดือนเนาะพบกันคลิปหน้ากับสบายดี
สบายดี
ไปเฝ้าอันลูกไพ่ได้ลูก
แม่น
จนหนักเคียวบ่
มันนั่นเสียเลือดหลายก็เลยพากันขึ้นสวรรค์
จ่อยจ้องพี่น้องเอ้ยตาลุก
จอยจัง
อยู่หลายมื้อ
ตาโปนแหละ
อดหลับอดนอน
อืม
อดหลับอดนอนหอน
อย่าว่าแต่อดหลับอด
ทุ่ม
หิว
นอนหอนหิวเพราะ
ตาจนเขียว
บอก
หิว
กินหยังกับบ่ได้ย่านลูกสะใภ้ตายแล้วขีดเนาะเครียดเนาะแบบว่า
เสียมากินพันลูกไผ่พันกินบ่ได้มากินอ่างอยู่วันนี้กินบ่ลง
พอแล้วผัด อืม ย่านนะเฮ้ยเฮาก็บอกว่าไผดอกเรื่องนั้นน่ะพ่อว่าบ่ฮู้เนาะ
โอ้ย
ย่านแหละ
อืม